แฟนคลับก็เลือกดูไม่ได้เอ้ยก็ดูทุกคนเลยค่ะ
ทำไมทำไมวันนี้ ทำไมวันนี้พี่เป้ไม่ไม่กินไก่ทอด
ก็ไม่อยากกินไง ก็ก็คนมันไม่อยากกินก็กินทำไม
แล้วทำไมต้องต้องกินไก่ทอดนานๆด้วยนานๆอ่ะทำไมต้องนั่งแทะนาน
เออเออทำไมทำไม
นี่ตลกว่ะ
อ๋อ
ไปไกลเรื่อยอะไรอ่ะ
อะไรอะไร วีถามพี่เป้ว่าชื่อเพลงของวีคือใครพี่เป้ตอบมีนางเอก เอ็ม วี
โทร
มา
ถูก
เร็วๆโทร
โถ
มา
ๆโจ
โทร
และอันนี้คือพี่เป้ไลฟ์ยัง
พี่ไปไลฟ์แล้ว นานมากเมื่อกี้จัดหน้ามานานมาก
ไม่มีโหมดสามร้อยหกสิบองศาค่ะทุกคนคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็
ใช่ จัดหน้ามานานมาก
เอ้ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เออ
มันไม่ได้ไม่ได้
ก็หลอกเขาไป
เออ เอ้า เอ้า ดูคนพูดดิ
เฮ้ยอะไรทำไมมันพูดอย่างนี้อ่ะเออ
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
เออ
น่าจะแกเราไป
เอาโดนไล่ออกแล้วทุกคน
เนี่ย
อืมเราได้ออกนะต้องสมัครเข้าใหม่นะรู้ยัง
ลงขันเลยลงขัน
ไม่จะเออจริงด้วย
แก๊งนางเอก เอ็ม วี วี เหรอเฮ้ย
เออเนี่ยนางเอ็มวีนะสี่คนเลยนะ
เอ้ ย
คืออะไรอะ
อ่ะอินเดียทุกคนพี่ Namsai ไม่รู้จักอินดี้แคมป์
เออ
หนูโคตรงงอ่ะ
เออโปมาก
เอาเอาเอาไหมเอาเอาไปคุยไหมเอาไปคุยเ
แบบ
เดี๋ยวนะไม่เธอต้องมานั่งนี่
ดินมานี่ จะต้องมานี่แล้วไม่ต้องงานแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราสลับกล้องซูมแป๊บนึงหนึ่งสองสาม
แล้วใส่บอกว่า
แบบลงซูมแบบลงซูม
แล้วแต่ว่าอินดี้แคมป์คืออะไรอ่ะ
แบบว่าคือแบบโอ้โหกล้องก็คือเช็ดบ้างนะเนี่ยแบบ
ไม่ใช่ก็เขาเพิ่งเอานิ้วไปเมื่อกี้ไง
อ๋ออ๋อ
เออ
คือแบบว่า ทุกคนคือคือก็ก็คุยกันเว้ยแบบว่าคุยกันคุยกันที่
แท็กฉันหลุดไปเลยอ่ะเออ
พี่ Namsai ไม่รู้จักอินดี้แคป
หนึ่งคุยกันณที่หนึ่งแบบว่าก็คุยเรื่องอินดี้แคมเว้ย
เฮ้ยอย่าไปเล่าหมดเด้อ
เออ
เออเออเออ
ไม่ไม่หมดไม่หมดก็แบบคุยกันเรื่องอินดี้แคมเนาะเอออยู่กันเรื่องอินดี้แคมพี่
ก็เกือบหมดเลย
อืม
ใส่บอกว่าอินดี้แคมคืออะไรอ่ะ
โอเอนะพี่นะ
ตอนตอนแรกอะทุกคนก็ช็อตไปเป็นพิธีว่าพูดเล่นสักพักหนึ่ง
เออพูดเลยไม่คือแบบว่าพอแบบคนอื่นเขาพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องอื่นๆอ่ะรู้หมด
อืม อืม
รู้หมด
ยกเว้นอินดี้แคม
อินดี้แคมไม่รู้จัก
แล้วอินดี้แคมป์ก่อตั้งมาเมื่อหกเดือน
ไม่ ไม่ไม่วีคือพี่ติดตามแต่พี่อาจจะจำชื่อไม่ได้ไงคือพี่ติดตามมาโดยตลอดพี่ติดตามอยู่ห่างๆ
หกเดือนอ่ะ
นะ
Don't touch don't touch
Don't touch me.
don't touch don't touch
อย่ามาจับเลยอย่ามา
พี่ติดตามอยู่ห่างๆ
No.
จับ อย่ามาจับ
อย่ามาจับอย่า
พี่เป็น
อย่ามา
มาจับ
แฟนคลับวีนะรู้ยังพี่รู้ว่าวีแต่งเพลงไงมันเป็น
จับ
เออ
รายการแต่ง
เพลงชื่อ
ชื่อเพลง
เพลง
เพลงชื่อ
อะไรชื่อเพลงอะไร
อันนี้ยากอันนี้ยากไปอ่ะชื่อเพลงเฮ้ยอันนี้ยากไปอ่ะจี้รู้ป่ะชื่อเพลงอะไร
อุ้ยยากมาก สี่พยางค์
อะไรที่สองสาม
ชื่อเพลงอะไร
ไอ้
อ่ะ
สับขาลอก
อ๋อ
เรานะ
สับขาลอก
อ๋อพี่เป้รู้เหรอพี่เป้รู้เหรอ
ชื่อเพลง พี่เป็นรู้ป่ะ
มีนางเอก เอ็ม วี
เออ
ไม่ได้ส่งคำถาม
เรื่องรักเรื่อง
รู้ป่ะรู้ป่ะรู้ป่ะ
แต่นางเอกมีสวย
รู้ว่าไปถ่ายที่ไหน
โอ้
โอ้ย อันนี้รู้ลึก
อันนี้เล่น spy กันเปล่าเนี่ย
ว่าแต่ฉัน ฉันรู้ว่านางเอก เอ็ม วี เป็นใคร
เอ้
เอ
ย
อ
พี่พี่ผักพี่ผักพี่ผักรู้เลยบ้าง
ฉันรู้ว่าสี เอ็ม วี เป็นยังไง
เอ้ย
ฉันรู้ว่า mood and tone มันแบบ
เฮ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะบอกไปหมดนะตอนเนี้ยคือแบบ
จริง ฉันรู้ว่าร้องไงบ้าง
เอ้ย
เอ้ยฉันรู้ว่า ใส่ชุดสีอะไร
เอ้ย
ตอนนี้ฉันฉันอยากรู้ด้วยแต่ว่าพูดไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ฉันรู้ทุกคนหมดแล้ว
อะไรเดี๋ยวเรากล้องคืนกล้องคืนเปลี่ยนเปลี่ยนสลับ
เขาบอกว่าให้ตามน้องงีกับพี่เชอร์มาเร็วเอาน้องงีน้องงีมา
น้องนี่
น้องวี น้องงี
น้องงีมาดิ
แต่ว่าห้ามห้ามห้ามเข้าเฟรม
เฮ้ย เราต้องแบบส่งผ่านบลูทูธนะ
ใช่ห้ามเข้า ใช่ส่งผ่านบลูทูธเออตื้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 อ
ส่งผ่านบลูทูธ เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ
พี่เชอร์ตรงนั้นอะ พี่ลูกสมุนพี่เชอร์
พี่เจอพี่เจอพี่เจอ
ลูกสมุนลูกสมุนมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
ถึงเวลา
ลูกสมุนเร็ว
อ่ะ
แล้วเร็ว
ถึงเวลาแล้วเร็ว
ช่วงนี้พี่เจอเขาติดขนมนะ
ฮะ
ช่วงนี้พี่เจอเขาติดกินขนม
ขนมอะไร
หนุ่มอะไร
แบบน้ำผึ้งอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วไงต่อ
น้ำผึ้งอะไร จะเล่นมุกปะ
รอเลยเอาจริงๆตั้งแต่วันนี้ที่ถึงมา ไม่มีใครเข้าใจที่หนูพูดเลย
มานี่เร็ว พี่ภาค
อ๋อมามาทักทาย
มาเซฮายไง
มาทักทายว่าแบบเออมาแล้วนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับมาแล้ว
ว่ามานะจ๊ะแล้วก็โอเคไป
เออ
เทคโนโลยีดีมาก
ใช่ใช่
จริง
อดอดสีผมเนี่ยสีผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาส่งกันล้ำดีเนาะ
เอ ไอที่
คือมันแบบดีกว่า
เออ
ชัดแจ่มแจ้ง
ทุกแอปที่มีมาเลยนะ
โลดนะ
จริงนี่คือแอป
ตอนเนี้ย
I am
ใช่
ใช่
ถูกต้อง
เรียกเท่านั้น
วีเดี๋ยวค่อยไลฟ์วีมีวันไลฟ์อยู่ทุกคน
อยากดูเบื้องหลังแม่งเห็นเห็นทุกอย่างเลยเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึง
แล้วฉันเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อวานนะไม่ต้องถาม
สวัสดี เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
หนูก็เพิ่งไลฟ์ไปวันวันไหนวะ
จริง
โอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยจอดำอ่ะ
โอ้โห
ยังไม่รู้อีกก่อนพี่เป้เขาหลอก
จอดำ
อ่ะงั้นงั้นกลับมา
ถือ
แฟนคลับ
เออ
ทำไมทำไมวันนี้
คือเลือกดูไม่ได้เอ้ย ก็ดูทุกคนเลยค่ะ
ทำไมวันนี้พี่เป้ไม่ไม่กินไก่ทอด
ก็ไม่อยากกินไง ก็ก็คนมันไม่อยากกินจะกินทำไม
แล้วทำไมต้องต้องกินไก่ทอดนานด้วยนานๆอ่ะทำไมต้องนั่งแทะนานๆ
เออเออทำไมทำไม
เอ้ารีบไปไหนอะรีบทำไมอะ
เออ
เออใช่ใช่
ก็วาง
เออ
ใช่พี่เป้ใช่ใช่
วันนี้พี่พี่พี่กินพี่กินข้าวกี่แก้วคะ
ไม่คุยไม่คุยไม่คุย
พี่เป้ไม่ต้องแล้วนะมันเหมือน
โอเคเหมือนแล้วเหมือนแล้ว
ไม่ต้องเข้าไปแล้ว อันนี้ใช่เลย
พี่เป้อยู่อยู่ที่ไหนคะอยู่เชียงรายหรือเปล่า
ก็นี่อยู่เชียงรายอยู่เชียงรายแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วเมื่อไหร่พี่เป้จะกลับ
จากกรุงเทพเมื่อไหร่คะ
กรุงเทพอ่ะ
ก็เพิ่งมาแล้วจะให้กลับ
โอ
ยังไงจะไง
อยู่หอหรือเปล่าคะพี่เป้
้ย
ก็บอกว่าอยู่เชียงรายแล้วจะมาห่ออะไร
เออ
เออ
พูดภาษาเหนือให้ฟัง
อันนี้เจอบ่อยมาก
พี่เป้มาคืนเนี่ย
เจอบ่อย
พี่เป้ซื้อบี
มันจูบขนาดนี้
เอ็น เค ยัง
มีคนบอกว่าเมาปะเนี่ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะล้อเล่น
เฮ้ย
ไม่ได้กินเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีแม่อยู่ตรงนู้น
มีแม่นั่งอยู่
เรามีแม่นั่งคุมอยู่ตรงนู้นนะคะ
ใช่
โอ้ยเนี่ยมีแต่คนแบบเรียกหาแบบน้องงี้น้องงี้
ไม่มีใครมาทัวร์ไลฟ์เราเลยอ่ะ
น้องงี้คือใครอ่ะ
น้องวีเลย
อ้าว
อ้าวน้องงี้คือใครวะ
น้องนี่คือใคร
ไม่ไม่คือชื่อวีไม่ใช่ตอนแรกคิดว่าพูดผิดแต่พอได้พูดว่าน้องงีหลายๆรอบก็เลยแบบเอ้า
น้องงีไง
เอออินดี้แคมไม่รู้เว้ย
ไม่เคย วีอินดี้แคมพี่ติดตามอยู่ห่างๆอย่างห่วงไงเข้าใจปะ
หูห่างห่างจริง
แล้วน้องงีอ่ะน้องงีไม่แตกต่างไม่ติดตามเหรอ
ห่างจริง
ไม่รู้จักอันนี้ไม่รู้จักจริง
ไม่รู้จักน้องงีเลยเหรอ
ไม่รู้จักหมายถึงว่ามันคือฉายาของวีเหรอแบบนิวนิวฉายาเหรอหรืออะไร เอ้า เอ้า เอ้า
พูดไม่ถูก
พูดไม่ถูกเออพูดไม่ถูกแต่ก็ก็
feel feel แบบน้ำสวยน้ำสวยอย่างเงี้ย
เออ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 
เหมือนแบบคำว่าโอเคเป็นโองีเลย
เออเออเออ
เออ
เออ
แบบอยากให้มันดูแบบน่ารักขึ้น
ก็คือ
เออน้องมา
เอ้ยน้องงี้เอออย่างเงี้ยว่ะน้อง
เออ
อย่างงี้อะไรอย่างงี้นะนี่
ใช่
น้องงี้งี้อันนี้น้องงี้น้องไหนไม่ได้ปะ
น้ำน้ำน้ำไง
น้องไหน น้องไหนเงี้ยวหงิก
เงียวหงิก
โอ้ยเป็นเออเงี้ยวหงิกเงี้ยวหงิกอ่ะนู่นอะ
เฮ้ย
งงงี้
เง่
งี้
อันนี้ดี งูเง่
อันนี้ดิ
งูแง่ดีแต่น้ำไหนไม่ได้เลยน้ำไหนน้ำไหนไม่ได้
งำไง งำไง
งี้งี้พอได้อยู่นะ
งงงงงงง
งง
มันเป็นคนแบบหมักหมมอ่ะ
งงงกับ งงงงกับน้ำไหนไปอยู่ด้วยกัน
feel แบบงงแงงเงงงาสองคนเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเขาบอกว่าเป้หายไปไหนเอาเป้คนเมื่อกี้กลับมา น้อง
เอาไลฟ์บินเหรอคุยตั้งนาน
อ้าว
อันนี้ก็บินไม่บินไม่บิน
ไม่บิน
เออ
บิน
ไม่บิน
เป็น
ไม่บิน
แต่ขำค้าง
อะไรอ่ะบินบินอะไรอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยหนูก็บินเหมือนกัน
อ่ะบินทุกคน
ไม่บินฉัน
อ้าว
ไม่
ไม่บิน
บิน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 
นั่นแหละมันจะเป่าพอเป่าแล้วมันก็จะกระจายออกมา
หรือว่ามันไลฟ์หลายคนไงหรือเปล่า
เขาบอกว่าไลฟ์พี่จี้บิน
ว่า เฮ้ยของหนูก็บินเนี่ยเขาบอกบินบินบินอ้าว
แต่หนูของหนูบอกว่าไลฟ์พี่เป้บินไลฟ์ Music บินอะไร Namsai ก็บินเอ้า
เอ้าอะไร
ยกแกงเขาบอกบินหมดเลย
ไม่บินเนี่ยฉันของฉันเป็นขับยองพิมพ์เลยไม่บิน
อ้าวเนี่ยบินทั้งแก๊ง
ก็เนี่ยแฟนคลับก็ขึ้นเหมือนกัน
ไม่บิน เขาหมายถึงบินอันนั้นหรือเปล่าแบบบิน
เขาไม่ชี้
ไม่ใช่เออไม่ชีอะบินอะ
หมายถึงแม่ชีบิน
เนี่ยเขาบอกว่าฟังไม่ทันแล้วครับล่าสุดพี่เป้บินไปแล้ว
เออ อะไร
อะไร
อะไรเนี่ยแฟนคลับก็บอกเนี่ยไม่บินไม่บินเนี่ยเป็นใครใครบอกบินนะ
เออใครใคร อย่าหาเสีย
อ๋อเขาบอกว่าบินหมายถึงบิณฑบาต
นี่ตลกว่ะ
อ๋อ
ไปไกลเรื่อยๆ
อะไร
อะไร
อะไรอะ
วีถามพี่เป้ว่าชื่อเพลงของวีคือใครพี่เป้ตอบมีนางเอก เอ็ม วี
เราคือแบบตอบตอบทุกอย่างอะที่ไม่ใช่วีถามมาเลยอะ
จริงแล้วแบบไม่ใช่แค่พี่เป้นะทุกคนเลยแบบ
วนกันไป
Music ก็ตอบอีกเรื่องพี่ผักก็ตอบอีกเรื่อง
ไม่ รู้เลยนะว่ารู้ไหมอะ เก็บไว้ในใจไม่ต้องพูด เอาไปว่ารู้กัน
จริงไม่ไม่ประเด็นคือวีอะถามไม่ตรงคำตอบ
ใช่
มันคือวีผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอะเราเป็นคนสุดมาก
คือเราเตรียมคำตอบมาแบบนี้อ่ะ
เธอต้องถามเนี่ยมองหน้าพี่เป้รู้นางเอก
ใช่
เอ็ม วีไหมต้องถามอย่างนี้
ใช่ก่อนจะถามต้องดูหน้าคนตอบก่อน
ขอโทษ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 
อุ้ยขอโทษไม่เต็มใจ
เออ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสียงดัง
อะไรอ่ะ
เออเป็นไรอ่ะ
ขอโทษเสียงดังอ่ะ
เสียงดัง
เออ
ไม่ได้
ลูกปกพี่เป้เห็นแต่นิ้วกลางจริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เป้
จริงเหรอ คือฉันทำแบบนี้ต้องเห็นแต่นิ้วกลาง
เอาแล้ว
เฮ้ยมันต้องเห็นนิ้วชี้ก่อนดี
แต่จริงเนี่ยไป search มาเขาบอกว่า E N F P กับของเธออะ
เพื่อน หน้าปกฉันเห็นแต่นิ้วกลางจริงเหรอวะ
I N
I N F P
เข้าไปดูให้พี่ผักเข้าไปดู
เออเป็นแบบ เป็นแบบถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อคู่จะเป็นเนื้อคู่ที่
แย่มากอ่ะ
เราเรามีเราเรามีคนตรวจสอบระบบ
ดีมากอะไรเงี้ย
อ๋ออุ้ยมันน่ารักอะ
จริงเหรอแล้วชูสองนิ้วนะทำไมไม่เห็นแต่นิ้วกลางอ่ะ
เหมือนเขาบอกว่าจะซ้ำเติมกัน
เฮ้ย
มันเห็นแต่ว่านิ้วชี้นิดหน่อยอะ
เฮ้ย
ด้วยอ่ะจริงด้วย
ไม่แต่มันคือนิ้วชี้
แต่แต่
ไม่แต่เขาก็รู้แหละ
เอ้ยนิ้วกลาง
แต่มันคือการหันออกนะ
คุณแย่
คือถ้ามันเป็นหันเข้าอ่ะอันนั้นน่ะค่อยคิดมาก
ต้องเป็นวงกลมไว้อันนี้ค่อยคิดเออ
โคตรแย่โอเคโอเค
ทุกคนเอาเลย
เดี๋ยวมีคนพิมพ์แบบแม่ชีบินกับคนบาปทั้งเจ็ดทุกคนมีไม่ถึงเจ็ดคน
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยไม่ถึง
แบบใครเกินอ่ะ
คุณพี่ มีไม่ถึงเจ็ด
มีอยู่แล้วเด้
มาถึงเจ็ดอ่ะน่ากลัว
คุณพี่
แรงอ่ะ
มี มีไม่ถึงเจ็ดค่ะคุณพี่
แรงมากอันนี้แรงจริงๆนะ
อันนี้อันนี้แรงจริงโถ
มา
ถูก
ถูก
มา
โถ
โทร
มา
ถูก
ถูก
เร็วๆโทร
มา
ถูก
มา
ถูก
โถ
โทร ฉันออกฉันออกอ่ะต่อ
คนแพ้ต้องโดนอะไรคะต้องไปเล่นบาร์บี้บ้านเรา
เฮ้ย
ก็
เออมันก็ถูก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 
วีไง พี่เดี๋ยวหนูขอลองเล่นได้ปะอ่ะหกคนนะโทรมา
หกคน
ไม่ตายหรอกคำเดิม
แต่ว่า นี่ว่าที่สนุกอะคือสองคนมันจะแบบมันจะ
อืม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 
เออ
ไม่คิดไม่ทันอะมันจะคิดไม่ทัน
ใช่ใช่
โอ้โห อะไรเนี่ย
เงียบเลยตอนนี้เหมือนทำข้อสอบ
นั่งทำอยู่ทำแบบทดสอบอยู่
เออทุกคนแบบจริงจังมาก
ขอทำก่อน
สิกสิกต้องภาคแล้วตอนเนี้ย
อยากรู้
สิบภาคเร็ว
สิต้องภาคแล้ว
อ้าว งานเข้าเฉยเลย
ใช่ผมทำกิจกรรมหมดเลย
พี่ผักอะ
แล้วทุกคนที่ทำเลย
เออใช่เป็นคนอ้าวเฮ้ยอ้าวทำทุกคนเลย อันนี้วีทำเสร็จยังอ่ะ
วีทำ
เลือกไปเลยจริงจังจัดเฮ้ยมันเลือกเลือกไปเลยไม่ได้ทุกคน
ทุกคน search นะคะ Q U O T E V dot com
งั้นฉันปิดไลฟ์ก่อนดีกว่า
อ้าว
ไปล้างเครื่องสำอาง
ปิดแล้วเหรอ
เออเออเออ
อืม ใช่